สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 เมษายน 2568 ครับ เวลา 7 โมง 48 นาทีตอนเช้านะครับ วันนี้มางานบวชของพ่อตาชัยนะครับ อยู่ที่อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท นาท นาท นาทนะครับ มาช่วยกันปัดกวาดขี้นกพิราบนะ ขี้นกพิราบอยู่อุโบสถ แล้วก็ ว้ายยา พูดถึงมันก็ขี้ใส่มือผมเลย เนี่ย มาปัดกวาดขี้นกพิราบนะครับ พูดถึงไปได้เลย โดนซะแล้ว โดนขี้ใส่มือซะแล้วเนี่ย โดนนกพิราบขี้ใส่มือแล้ว ครับ โดนนกขี้ใส่มือแล้ว พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย แดดกำลังดีเลยเช้าๆ แดดดี แดดไม่แรง ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ แดดกำลังดีเลยนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ เรามางานบวชวันนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทนะครับ <laughs> ดูโบสถ์ สวยงามไหมโบสถ์ นี่ไงโบสถ์ โบสถ์ที่จะทำพิธีบวชวันนี้นะครับ คือโบสถ์หลังนี้นะ Today I am visiting Chainat province in the central part of Thailand. So right now it's almost 8 a.m. on April 21st, 2025. Today I attend the ordination ceremony. I come to make merit here today. There is the Buddhist monk ordination, and this is ordination hall or Ubosot in Thai language. Please enjoy and put your mentality in line with us. Just agree with us. And thank you very much.
ทำยังไงก็ไม่อยู่นะ หาวิธี ที่จะ นั่นอยู่แต่มันก็ไม่ไหว ช่วยกัน ทำความสะอาด เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะมีแห่นาครอบโบสถ์ แห่นาครอบโบสถ์ แล้วจะมีคนมาเก็บโปรยทานด้านหลัง โปรยทานเลี้ยงกันเดี๋ยวคนไทยมาช่วยเก็บโปรยทาน เราเก็บเองเราเก็บกันเองนะครับ ที่วัด
สวัสดีครับ เช้านี้ 8:10 น.ของวันที่ 21 เมษายน 2568 นะครับ ตอนนี้มาร่วมงานบวชนะครับ อยู่ที่อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทนะครับเพิ่ง ทำความสะอาดปัดกวาด ขี้นกพิราบเสร็จรอบอุโบสถที่จะทำพิธี งานบวชวันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ทีมช่างกำลัง มุงหลังคา น้ำ แล้วก็สูบขึ้นไปที่แท้งข้างบนนะครับ น้ำประปานะ กำลังกรองน้ำอยู่แล้วก็มุงหลังคาอยู่นะครับ นี่คืออุโบสถที่จะทำพิธี บวชวันนี้นะครับ เพิ่งทำความสะอาดปัดกวาด ขี้นกพิราบเสร็จกัน นะครับก็สะอาดสะอ้านดี แต่ก็มีร่องรอย ขี้นกเป็นด่างเป็นจุดเป็นจุดอยู่นะครับเห็นไหม ภายในวัดร่มรื่นนะครับ มีอุบาสกและก็ พระ ท่านก็มาช่วย ปัดกวาดขี้นกด้วยนะครับภายในวัด นี่ไง นะครับจะมีพิธีบวชในวันนี้ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับนี่คือ ธรรมจักรนะครับ เสมานะเขาเรียกเสมา หลักเสาเสมาล้อมรอบอุโบสถนะ เป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่คือวัดนะ นี่คือวัดนะครับ นี่คือ ด้านหน้า ของอุโบสถนะครับ ด้านหน้าของอุโบสถ นี่คือบรรยากาศที่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ บรรยากาศท้อง นา บรรยากาศท้องทุ่งบรรยากาศ สวน นะครับมีบ่อน้ำ นั่นคือถนน ชนบทนะไม่ใช่ถนนแบบ สายหลักนะ ครับมางานบวชนะครับวันนี้ มางานบวชมางานบุญนะครับ วันนี้มาที่นี่นะครับ มางานบวชนะ มีพระพุทธรูป องค์ใหญ่นะครับ อยู่ทางเข้าวัด แล้วก็มีช้าง ถวาย ใช่ ช้างนาราคิลิงนาราคิลิงนาราคิลีนาราคิลิงไหม เนี่ยช้างนาราคิลิงถวาย ดอกไม้หรืออะไรพระพุทธเจ้านะครับรูปปั้น เป็นพุทธรูป สวยงามองค์ใหญ่ด้วยนะครับ นะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ภายในวัดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นั่นก็คืออุโบสถที่จะทำพิธี บวชภายในวันนี้นะครับ บรรยากาศทางเข้ามานะ ตรงนี้ก็กำลังขึ้น โครง รูปร่าง ไม่รู้ท่านจะทำอะไร นะครับ สวยไหม สวยจัง เนาะ บรรยากาศ ภายในวัดเงียบเนาะ ถ้าไม่มีเสียง เลื่อยกำลังเลื่อยไม้นะจะเงียบ บรรยากาศจะเงียบสวยงามนะครับ
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพระเจ้า
ให้แก่ข้า
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
จะกราบเท้า
จะกราบเท้า
เข้าสู่
เข้าสู่
พระนิพพาน
พระนิพพาน
ณปัจจโยโหตุ
ณปัจจโยโห
พวกเราสาธุ
สาธุ
เอาพานวาง เอาพานวางถือดอกบัวให้ถือใบ
ถือใบบัวนะ
ว่าไงเดี๋ยว
ถือใบบัวไว้ ใบบัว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 
คนละใบ
ไม่ไปไม่มารับใช่ไหม
ถือไว้ เดี๋ยวนะเวลาคุณพ่อต้องพยายามจับผ้าไม่ติด คุณพ่อคุณแม่แบบ เจริญเจริญนะ ขออนุโมทนาบุญด้วย ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในธรรม สุขภาพร่างกาย จงเอื้ออำนวย
อ่ะ ไปสองกล่อง เดี๋ยวเอารถปิกอัพมากลับมารับของในเครื่อง
อันนี้ของพี่ทองเกิด
ครับแม่ครับเดี๋ยวของนี้ไปลงก่อน
มีแป้งมาเอา อันนี้ไปลง
เดี๋ยวต้องไป
แล้วนั้นอ่ะ
นะ สารวัตรไปพร้อมพี่นะครับจะได้เฝ้าของอยู่ตรงนั้นแล้วพี่จะกลับมาอีก
เอา เครื่องก็ ไอ้พระไปก่อนเลย
ครับครับแม่เดี๋ยวของไปลงวัดแล้วลูกจะกลับมา
เดี๋ยวก็กลับมาละ
เดี๋ยวไปใส่ต่อที่วัด ก็ต้องเจอ
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียวแล้วค่อยถือ ก็ต้องถือไป
อันนี้ให้
อ๋อผมไม่รู้คิดว่าไม่ได้ซื้อลิโพมาผมก็คิดว่าจะเอาน้ำมันนั้น ก็ทางนั้นก็ไปเปลี่ยนดิไม่เป็นไร ก็เอาลิโพไปไว้นู่น
เอารถนี่ไปเอาไอ้ ถังแค่ โอ้โห
ไปไหมคนละข้าง
เอาไปโน่นตั้งที่โต๊ะก่อนเลย มัน ถูกระหุกนิดเลย
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพเวนโยหิติสวากขาโตภะคะวตา
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno to sāvaka sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvaka.
ยืมเสื้อหน่อย ลงยืมเสื้อหน่อยดิ
อ้าวค่อยๆค่อยๆจูงหน้าเข้าโบสถ์
พ่อถ่ายให้หน่อย พ่อถ่ายให้หน่อยนะจับไม่ต้อง
นี่มาเอาตรงนี้มาเอาตรงนี้ เอาตรงนี้หวาน
นี่
อันนั้นไม่ต้องเอาตั้งไว้เอาจากนี้เอาจากนี้หวานให้หมดเลย อันนี้ในพานไม่ต้อง
ปล่อยเขาจะว่าฐาน
เออหวานไปเลย
ตั้งใจครับตั้งใจหวาน
หวานไปเลย หวานไปทุกทางเลยวิ่งระวังโทรศัพท์ล้วง
มาพ่อมา มันต้องอย่างนี้
ลงไม่ได้ ลงไม่ได้วะ ทำพุง
โอ้
เอาลมจะก็ดีแล้ว
เฉยๆนะ ร้อน
ตู้ไอ้หมูไม่ได้อะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เจอกันวิดีโอถัดไปนะครับ Thank you very much for watching. See you again in next video.